วันที่ 1 มกราคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา พ่อค้าประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์101 รูป เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2567 โดยมีพระพรหมวชิรโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาสวัดบึงพลาญชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 2 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดิประชากรอาวุโส ประจำเดือนมกราคม 2567 จำนวน 2 รายได้แก่ คุณแม่เดือนศรีมาดีอายุ 96 ปี ชุมชนราษฎรอุทิศ และคุณแม่ทองใสศรีหานาม อายุ 91 ปี ชุมชนราษฎรอุทิศ เวลา 10 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมเพื่อมอบนโยบาย ในการปฏิบัติงาน ปรึกษาหารือข้อราชการระหว่างคณะผู้บริหารปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาล ผู้จัดการสถานธนานุบาลและพนักงานเทศบาล ร่วมพบปะพร้อมกล่าวอวยพร ให้โอวาทเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ณ ห้องประชุมศศิมชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 3 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างานอสม และพนักงานสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดิประชากรอาวุโสประจำเดือนมกราคม 2567 จำนวน 4 ราย เวลา 14 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมโครงการก่อสร้างถนนสายง3วงแหวนรอบใน กับผู้แทนจากแขวงทางหลวงชนบทร้อยเอ็ด การประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้อยเอ็ด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 4 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนมกราคม 2567 จำนวน 4 รายได้แก่ ชุมชนวัดคุ้ม ชุมชนพิพิธภัณฑ์ ชุมชนวัดป่าเรไร และชุมชนท่านคร เวลา 14 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม โครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมศศิมชั้น 2 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 5 มกราคม 2567 เวลา 8:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเรไรเกมครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร คณะผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา พนักงานครูเทศบาล และนักเรียน ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ณ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไร เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 10 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมการประชุมเพื่อจัดทำหลักสูตรโครงสร้างสุขภาวะชุมชน เพื่อเมืองร้อยเอ็ดน่าอยู่สู่ความยั่งยืนในรูปแบบโฟกัสกรุ๊ป โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่ายหัวหน้างาน คณะกรรมการชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเดอะไฮ โรงแรมเดอะไฮเพลส จังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 13:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมการประชุมเตรียมความพร้อม และความก้าวหน้าครั้งที่ 3 ในการตรวจเยี่ยม และเปิดงานนโยบาย 30 บาท รักษาทุกที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 7 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานเปิดโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยมีรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ รองนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด อสม และประชาชนจำนวน 10,101 คน เข้าร่วมพิธีเปิด ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 9 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรโรงเรียน ผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดรุ่นที่ 2 ประจำปี 2566 โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นเกียรติในพิธี ณ ห้องประชุมศศินชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 10 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล คณะกรรมการชุมชนอสม และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสจำนวน 2 รายได้แก่ คุณแม่ยุพินทองโพใหญ่อายุ 91 ปี ชุมชนสิริมงคล และคุณแม่สุนทรแก่นภักดีอายุ 90 ปี ชุมชนศรีอุดม เวลา 9:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมทำบุญเลี้ยงพระและพบปะผู้สูงอายุตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดประจำเดือนมกราคมปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมศศินชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์การพิจารณาคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและประสงค์รับเป็นเจ้าภาพระดับประเทศระดับภาคในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพการจัดการศึกษาท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 11 มกราคม 2567 เวลา 8:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมประจำเดือนมกราคมครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 และร่วมบันทึกภาพพร้อมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆ ซึ่งมีคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา และพนักงานสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมรายงานผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา และรับฟังนโยบายการทำงานจากผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมศาสิมชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 12 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการอบรมการทำยาหม่องสมุนไพรหลักสูตร 6 ชั่วโมง โดยมีหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างาน คณะกรรมการชุมชน อสม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเปิดโครงการในครั้งนี้ ณ ชุมชนวัดป่าเรไรเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 13 มกราคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 15 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมเพื่อรับทราบข้อมูล การจ้างเหมาพัฒนาระบบข้อร้องเรียน ผ่าน LINE Official Account เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีนายเกรียงไกรคำพาพงศ์ผู้พัฒนาระบบเป็นผู้ให้ข้อมูล ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 14 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยมีนายเรืองรัตน์ รัตนภุคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมยุงทอง โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด วันที่ 16 มกราคม 2567 เวลา 7:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันครูประจำปี 2567 พร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา และพนักงานครูที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มอบของที่ระลึกแก่ครูอาวุโส และพบปะบุคลากรทางการศึกษา ณ โรงเรียนเทศบาลวัดเวรุวัน วันที่ 17 มกราคม 2567 เวลา 8:30 น.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 10 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมงานวันคนพิการสากลจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2566 รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพลิกฟื้นและบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกับคนพิการเพื่อคนพิการโดยคนพิการโดยมีนายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณห้องประดับฟ้าโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 13:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนายวัฒนาวัฒนปานีนายกเทศมนตรีตำบลลาดบัวขาวพร้อมคณะได้เข้าศึกษาด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุณห้องประชุมศาสิมศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 18 มกราคม 2567 เวลา 7:30 น.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิต กฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2567 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 8 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนการบริหารผู้บริหารสถานศึกษาพนักงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมทำบุญตลาดหนองแคนประจำปี 2567 โดยมีพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งถวายภัตตาหารเช้าร่วมกันณตลาดหนองแคนจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 9 นาฬิกาดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาเรื่องการส่งเสริมความรู้ด้านกฎหมายการศึกษาและกฎหมายที่เกี่ยวข้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นประธานกล่าวเปิดงานผ่านระบบออนไลน์ณโรงแรมเดอะไฮเพลสจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 9:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมเสวนาหัวข้อความร่วมมือในการขับเคลื่อนงดเหล้าบุหรี่และยาเสพติดเวทีรวมพลคนร้อยเอ็ดปลอดเหล้าบุหรี่ทุกกลุ่มวัยโดยมีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานกล่าวเปิดงานณศูนย์ประชุมสาเกตฮอลล์ 2 จังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 13:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการการจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 ครั้งที่ 1 โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ 19 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมชี้แจงแผนการดำเนินโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากลปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมสายน้ำผึ้ง ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาล 1 วัดเหนือ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 11:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยว่าที่ร้อยโทอนันต์มราศีรองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนการบริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ณ ห้องประชุมศศิมชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 16 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีบวงสรวงการจัดงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2567 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณลานร.5 หน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 16 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดบึงพลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการส่วนเกี่ยวข้อง ณ บริเวณกลางสระชัยมงคล วัดบึงพลานชัยพระรามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 16 มกราคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ประธานสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด รองประธานสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนการบริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมต้อนรับคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาจากวิทยาลัยพัฒนาการปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรประกาศนียบัตรกฎหมายท้องถิ่น ณ ห้องประชุมศศิมชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 18 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ร่วมประชุมปรึกษาหารือกับศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัย อดีตเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทรงชัยทองปาน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรื่องการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีประสิทธิภาพ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเกิดประโยชน์ต่อประชาชน ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 19 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ผู้บริหารสถานศึกษาและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน และนายอำเภอประจำเดือนมกราคม 2567 พร้อมทั้งรับใบประกาศเกียรติคุณผู้ให้การสนับสนุน การตรวจเยี่ยมและเปิดงานบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 31 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ เนื่องในโอกาสมาเป็นประธานพิธีเปิด สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา และตรวจเยี่ยมกลุ่มทอผ้าจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นำหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ ณ สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา บึงพลาญชัยร้อยเอ็ด